สวัสดีค่ะ พี่มุกเป็นคนหนึ่งที่มาเรียนเสกเพจให้ดังเพิ่มพลังให้กับแบรนด์กับครูจอยนะคะ วันนี้จากที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครูจอยครูจอยสอนตั้งแต่ day หนึ่งถึง day สิบ ในแต่ละ day ก็ให้การบ้าน มีทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะ ซึ่งส่งผลให้เราเข้าใจมากขึ้น เพราะเราทั้งได้เรียนแล้วก็ได้ทำการบ้านไปด้วย ในเรื่องของการเสกเพจนะคะ ตั้งแต่ day หนึ่งถึง day สองนะคะ ก็เน้นเฉพาะในเรื่องของ mindset เลยทีเดียวค่ะ ให้เราเข้าใจอย่างถูกวิธีที่จะถ้าเราไม่เข้าใจในตอนแรก มันก็จะไม่ทำก็เรียกว่าทำให้เราตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้แบบนี้ค่ะ ว่าเราจะข้ามผ่านไปยังไง หรือว่าเราจะเริ่มทำความเข้าใจแบบไหนทำไมต้องมาทำเพจทำไมแล้วทำเพจเพื่อใคร แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าในฝันด้วย เพิ่งมารู้นะคะว่าต้องมีจัดกลุ่มลูกค้าในฝันให้เราไปทำการบ้านด้วยว่าถ้าเราอยากมีลูกค้าในฝันแบบไหน ลูกค้าในฝันแบบคนจีน เราก็ต้องทำในสิ่งที่คนจีนชอบ ลูกค้าในฝันเป็นคนอีสานก็พูดอีสาน หรือว่าหาวัฒนธรรมอีสานมาแบบนี้ค่ะ อ่าลูกค้าเราต้องการลูกค้าที่มีรายได้หรือลูกค้าคนรวย เราต้องทำตัวแบบไหนถึงจะคู่ควรหรือว่าคนรวยถึงจะอยากมาฟังแบบนี้ค่ะอ่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเลย อย่างที่เวลาที่ทำการบ้านส่งครูจอยอะค่ะ อ่าครูจอยจะบอกถึง ปัญหาของอาชีพนั้นๆและจุดเจ็บของเขา แล้วก็ตอนสรุปคือขึ้นต้นลงท้ายยังไง แล้วเวลาที่พี่มุกเรียนกับครูจอย พี่มุกก็จะอ้าง มีข้ออ้างโน่นอ้างนี่ ซึ่งครูจอยจะมองเห็นปัญหาที่ไม่ไม่ใช่เฉพาะพี่มุกนะคะ คนที่เข้ามาเรียนทุกคนเมื่อมีปัญหาครูจอยเหมือนกับมองอยู่ข้างบนน่ะแล้วก็บอกปัญหาแก้ปัญหาให้กับทุกๆคนได้ เหมือนตอบโจทย์อย่าง คือบอกไม่ถูก แต่รู้แต่ว่าได้เรียนรู้แล้วนะคะครูจอยนี่สอนดีมากๆ ใครที่เข้ามานะคะ ให้ ใครที่ยังไม่ได้เรียนนะอะที่ยังไม่เรียนจะไม่รู้ว่าเขาสอนวิธีจัดระเบียบในเรื่องของความคิด เหมือนเหมือนห้องเรารก เราไม่ได้รับการแก้ไข วางของละเกะละกะ ก็จะจัดระเบียบห้องให้เรียบร้อยค่ะ จัดห้องให้เรียบร้อยมาสอนการจัดห้องให้เรียบร้อยเหมือนจัดห้องเรื่องความคิดถ้าเราคิดดีเราก็จะทำให้ งานของเราเนี่ยออกมาดีเป็นระเบียบอยากดึงคำพูดไหนออกมาใช้ก็โชะเชะเปรียบเช่นกับจัดห้องจัดระเบียบห้องนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณครูจอยมากๆเลยที่เป็นคนสอนที่เหนือชั้น ของทางออนไลน์คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะขอบคุณครูจอยมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ